คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะฮะกับสูตรดับหลักหน่วยล่าง2ตัวกันบ้างนะฮะในส่วนของดับหน่วยล่าง2ตัวนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่ 30 ธันวาคม 62 นะครับ เรามาดูซิว่าสูตรนี้มันเดินดีมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันก่อนนะครับ โดยสถิติมันเริ่มเดินดีตั้งแต่ 30 ธันวาคม 62 นะครับ ที่เริ่มนำเสนอนะก็ทั้งหมด 22 งวดการคำนวณนะครับ ไม่รวมงวดที่เราจะคำนวณล่าสุดนะครับ โอเคเรามาดูกัน ดับหน่วยล่าง2ตัวนะครับ ผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ 30 ธันวาคม30 ธันวาคมครับ <coughs> โดยเราใช้ปี 62 นะครับ โดยใช้ในส่วนของหลักร้อยวันที่1ครับ คูณด้วย2ครับ5 2 10 10บวก3เป็น13ใส่3 3บวก3บวก8เป็น11ครับใส่1นะครับ ได้ดับ3และ1นะครับ17 มกราคมปี 63 ครับ ออก 491 7742 ตัวล่าง68 นะฮะ3 3และ1ไม่พบใน3และ1ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ 17 มกราคม 63 ครับ คำนวณนะครับ7 2 14 14บวก14บวก3เป็น17ใส่7 7บวก8ก็เป็น15ใส่5ครับ ได้ดับ <coughs> ในหลักหน่วยครับ7และ5นะครับ1 กุมภาพันธ์ครับ ออก5 8 9 2 2 7 2 9 6 0 6 นะครับ เลข7และเลข5ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ1 กุมภาพันธ์ครับ ออก5 8 9 2 2 7 2 ตัวล่างออก06นะฮะ2หลักร้อยคูณ2ครับ2 2 4 4บวก3เป็น7ใส่7 7คูณ7บวก8เป็น15ใส่5นะฮะเรามาดูกัน 16 กุมภาพันธ์ครับออก7 8 1 4 0 3 2ตัวล่าง94ครับเลข7และเลข5ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16 กุมภาพันธ์ครับ4 2 8 8บวก3 8 4 2 8 8บวก3 8 9 10 11ใส่1 1บวก8 1บวก1บวก8คงที่ครับเป็น9ใส่9ได้ดับ1และ9นะครับ ต่อมาครับสักครู่ครับ1 มีนาคม63ครับ ออก8 7 5 9 3 8 2ตัวล่างออก98นะครับ เลข1และเลข9ครับเลข1และเลข9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1 มีนาคม63ครับ9 2 18 18บวก3เป็น21ใส่1 1บวก8คงที่เป็น9ครับได้ดับ1และ9ในหลักหน่วยล่าง16 มีนาคมครับออก503 4 4 6 2ตัวล่างออก77นะครับ1และ9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ16 มีนาคมครับ503 4 4 6 2ตัวล่าง77นะครับ4 2 8 8บวก3 8 9 4 11ใส่1นะครับ1บวก8คงที่เป็น9ครับได้ดับ1และ9 16 พฤษภาคมครับ0 5 1 0 9 5 2ตัวล่าง22นะฮะ0คูณ2ได้0นะครับ0บวก3ได้3 3บวก8คง3บวก8คงที่ครับเป็น11ใส่1นะครับได้ดับ3และ1 3และ1ครับไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ1 มิถุนายนครับ1 มิถุนายน5 2 10 10บวก3ก็เป็น13ใส่3 3บวก1คงที่3บวก8คงที่เป็น11ใส่1นะครับได้ดับ3และ8นะครับ16 มิถุนายนครับออก5 1 6 9 7 2ตัวล่าง64นะครับ3และ1ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับตามดูตามผมชี้นะ16 มิถุนายนครับ9 2 18 18บวก3 18 19 20 21ใส่1 1บวก8คงที่เป็น9นะครับได้ดับ1และ9นะครับในหลักหน่วยล่าง ต่อมาครับ1 กรกฎาคมครับ63ออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83 1และ9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1 กรกฎาคม63 3 4 7 2 5 8 2ตัวล่าง89 2คูณ2เป็น2คูณ2เป็น4 4บวก3คงที่เป็น7ใส่7 7บวก8คงที่เป็น15ใส่5ดับ7และ5นะครับ ต่อมาครับ16 กรกฎาคมครับ16 กรกฎาคม63นะครับ8 7 3 2 8 6 2ตัวล่าง53 2คูณ2เป็น4 4บวก3เป็น7ใส่7 7บวก8คงที่เป็น15ใส่5ได้ดับ7และ5นะครับ ต่อมาครับ1 สิงหาคม63ออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่าง92นะฮะ เลข7และเลข5ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16 สิงหาคมนะครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 3 2 6 6บวก3เป็น9ใส่9 9บวก8คงที่ครับเป็น17ใส่7นะครับได้ดับ9และ7นะครับ ต่อมาครับ16สิงหาคมออก9 4 5 8 1 1 2ตัวล่าง88ครับ เลข9และเลข7ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16สิงหาคมครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 8 2 16 16บวก3คงที่ครับ16 17 18 18 16 8 2 16 16บวก3คงที่เป็น19ใส่9 9บวก7คง9บวก8คงที่เป็น17ใส่7ได้ดับ9และ7นะครับ1กันยายนครับ1กันยายน63ออก999 9972ตัวล่าง98นะฮะ เลข9และเลข7ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะฮะ ต่อมาครับ1กันยายนครับ999 9972ตัวล่าง98นะฮะ หลักร้อยคูณด้วย2 9 2 18 18บวก3 18 19 20 21 21แล้วใส่1ใช่ไหม1 1บวก8คงที่เป็น9ที่ดับ1และ9นะครับต่อมา16กันยายนครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่างออก57เลข1และเลข9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16กันยายนครับ หลักร้อยคูณด้วย2 0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3ใส่3 3บวก8คงที่ครับ3บวก8เป็น11ใส่1นะครับได้ดับ3และ1ต่อมาครับ1ตุลาคม3 8 3 7 8 9 3 2ตัวละ59นะฮะ หลักร้อยคูณ2 8 2 16 16บวก3เป็น19ใส่9 9บวก8เป็น17ใส่7นะครับได้ดับ9และ7ต่อมาครับ16ตุลาคมครับออก2 8 6 0 5 1 2ตัวล่างออก38 9และ7ไม่พบในหลักหน่วยล่าง16ตุลาคมครับ16ตุลาคมครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3ครับใส่3 3บวก8คงที่เป็น11ใส่1ได้ดับ3และ1นะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายน63ออก5 0 6 4 0 4 2ตัวล่าง40 3และ1ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายนนะครับหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 4 2 8 8บวก3คงที่ครับ8 9 10 11 4 1 1บวก8เป็น9ครับได้ดับ1และ9 16พฤศจิกายนครับ9 7 2 6 6 1 2ตัวล่างออก4 6นะฮะ เลข1และเลข9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16พฤศจิกายนนะครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 6 2 12 12บวก3คงที่เป็น15ใส่5 5บวก8เป็น13ใส่3นะครับได้ดับ5และ3นะครับ1ธันวาคมครับออก100 994 2ตัวล่างออก84 5และ3ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ1ธันวาคมครับ หลักร้อยคูณด้วย2 9 2 18 18บวกด้วย3ครับ18 19 20 21ใส่1 1บวก8คงที่เป็น9ได้ดับ1และ9นะครับ16ธันวาคมครับออก201 303 2ตัวล่างออก70นะฮะ1และ9ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16ธันวาคมนะครับ201 303 2ตัวล่าง70หลักร้อยคูณ2 3 2 6 6บวก3เป็น9ใส่9 9บวก8คงที่เป็น17ครับได้9และ7นะครับ เลข9เลขมีแต่เลข7นะครับเลข7ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ30ธันวาคมนะครับ803 6 2 8 2ตัวล่าง19นะครับหลักร้อยรางวัลที่1คูณที่2สักครู่ครับ6 2 12 12บวก3คงที่ครับเป็น15ใส่5 5บวก8คงที่5บวก8คงที่เป็น13ครับได้ดับ5และ3นะครับ ตัวหน้าหลุดไปนะครับ2ใน2งวดนี้นะครับแต่ว่าตัวหลังใช้งานได้อยู่เลข3นะครับ เลข3ไม่พบในหลัก เลข3ครับไม่พบใน หลักหน่วยล่าง นะครับเลข3ไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับในงวดถัดมา สักครู่เราไปกันต่อ นะครับ17มกราคม64ครับออก384 395 2ตัวล่าง115นะครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 3 2 6 3 2 6 6บวกด้วย6บวกด้วย3 6บวกด้วย3เป็น9 9บวก8ก็เป็น17นะครับ ได้ดับ9และ7ครับในหลักหน่วยล่างนะครับ ก็สถิติตั้งแต่30ธันวาคม62นะครับดับหน่วยล่าง2ตัวนะครับ ก็สถิติโดยรวม22งวดนะครับ โดยที่ไม่รวมในงวดของล่าสุดนะครับ ก็กดติดตามก็จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับนะ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทยอยนำเอาไปตัดเลขนะครับเดี๋ยวมันมีสูตรตัดที่ผมลงให้อีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปครับสวัสดีครับ